รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้ แดดออกประดับจะชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหนไหนรู้แหละชีวิตมันห่วยแต่หน้ายังสวยก็พอรับได้มองโลกแง่ดีอยู่นะสักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หายกระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ไม่ต้องใช้แอปแวบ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 
ไอ้อ้วนกะ พวกโยมน่ะไปทำเขาก่อนเขาถึงได้ออกมาอาละวาดแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตั้งใจอ่ะ ขอโทษนะ
ไอ้นี่
วันนี้ครับเป็นอะไรครับ
นี่ เฮ้ยหยุดไอ้เฮ้ย นี่ นี่ เฮ้ย อีกแล้ววะ
ตะโกนเลยนักหนาเนี่ยเสียงดัง
เป็นไงบ้างวะแก โอเคไหมเนี่ย
โอเค ไม่ต้องห่วงแล้วนะคนอย่างฉันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วล่ะ
หุยเจ็บปะ
อุ้ย
อ่ะในเมื่อคุณไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวเราถ่ายกันต่อนะครับ
คุณแคนคะ คือให้นิพักอีกสักแป๊บได้ไหมอะคะเมื่อกี้นี้มันโดนบีบคอเกือบตายเลยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ตายนะครับ คุณก็ดูสบายดีนี่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายแกล้งฉันหรือเปล่า
ผมแกล้งอะไร
แกล้งอะไรเหรอแกล้งตลอดเลยตั้งแต่มาถึงที่นี่อ่ะเดี๋ยวก็ให้นับเลขเดี๋ยวให้เต้นแน่นอกอะไรอ่ะ
ตอนนั้นผมแกล้งขำๆไง
อันนี้ไงก็แกล้งจริงด้วย
นี่คุณเดี๋ยวนะแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้แกล้ง
หรอคะแล้วทำไมพอไปจับตัวยายโดนัทปุ๊บอ่ะนางก็ปล่อยปั๊บเลยอ่ะอย่างกับจังหวะซิทคอมโบบาร์มากเหมือนเตรียมกันไว้เลยอ่ะ
ถ้าครั้งนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้เตรียมอ่ะ คุณจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ่ะเห็นไหมเพราะคุณปักใจเชื่อแล้วไง ผมจะพูดอะไรได้ ทำคุณบูชาโทษจริงๆ
แหม ทำเป็น acting ไปช่วยสิไม่ว่าเพราะนายจัดฉากไว้หมดแล้วไง
นี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อยนี่
ไม่พูดดีอะไรแล้วกลับเปรี้ยวเฮ้ยแต่เรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลยนะคะคุณนีนะถ้างั้นเชิญถ่ายกันเองเลยค่ะฉันไม่ถ่ายแล้วค่ะ
นี่คุณทำไมไม่มีความรับผิดชอบแบบเนี้ย
กับคนอย่างนายไม่ต้องรับผิดชอบหรอก
เฮ้ย
ขอโทษนะคะคุณโทษนะคะโทษนะ
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะอ่ะว่าไงแคน
เอ่อคือ ผมมีปัญหาเรื่องการถ่ายทำนิดหน่อยครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคนี่เดี๋ยวไว้คุยกับพ่อพรุ่งนี้นะที่บริษัท นะตอนนี้พ่อไม่สะดวก จริงๆพ่อไม่สะดวกแค่นี้ก่อนนะเออโอเคโอเค
อืมพ่อบอกว่าไม่สะดวกว่ะ แล้ว น้ำเสียงดูไม่ค่อยดีด้วย
หรอ
มันจะมีเรื่องที่บริษัท
เขามีปัญหาอะไรปะวะ
ก็น่าจะเป็นปัญหาที่บริษัทอะแหละ
โอ้ย
ส่วนตัวจริง
นั่นไงนั่นไง ตบคืนสิตบคืนสิ นั่น เอออย่าไปยอมมัน นี่เฮ้ย
ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยตื่นได้แล้วเว้ย นอนดิ้นซะด้วยดิ้นมาถึงตรงนี้เลยนะมึง เฮ้ย ไอ้จ้อย ไอ้จ้อย เฮ้ย ไอ้จ้อย อุ้ยลักษณะไม่น่าฟื้นแล้วไปวัดเลยแล้วกันไอ้ไอ้จ้อย
เออพี่ จ้อยตื่นแล้วจ้อยยังไม่ตาย
เอ้า
พี่จ้อยเป็นอะไรไม่รู้จ้อยลุกไม่ได้
ใจลุกไม่ได้ไอ้ โอ้ยเอาขาลงก่อนดิวะ เออ เป็นอะไรของแกวะทำไมมานอนตรงนี้เนี่ย
พี่ จอยเจอกระสือจอยเชื่อแล้วว่ามันมีจริงอ่ะ
ไอ้แจ๊กกระสือ
ใช่
นี่กระสือมันออกอาละวาดทุกคืนเลยเหรอวะ
พี่
ไม่ต้องกลัวไอ้จ้อย
พี่
อะไร
เจ็บเจ็บ
เจ็บที่ตกร้านเหรอ
เจ็บหัวพี่ดึงทำไม
อุ้ย อือ อุ้ย โอ้ อันนี้อีกดีกว่า
อีนี้
โอ้ย
ยืมมาคาร่าหน่อยแก
อือ โอ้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 
อีนี้ ไปหาหมอเหอะฉันว่าไม่โอเคเลยอะ
โอเคดิแกโอเคมาก
เพื่อ
อ้าว ก็ฉันบอกเลยไงว่าแค้นเนี้ย มันต้องชำระ อืม ไป นี่นี่เองนะคะ
อืมเป็นอะไรเสียงแปลก
คือนี่มีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับป๋านะคะ ให้นี้ไปหาที่บริษัทได้ไหมคะ
ๆได้ดิได้
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าโอเค
เนี่ย
ไหน
เกือบตายค่ะ
แกแกล้งให้คนไปบีบคอนี่เขาได้ยังไงเนี่ย
ไป ไป คนที่ฉันไล่อย่างกับหมูกับหมาเมื่อกี้นี่คือคุณแบงค์เหรอวะเนี่ย
แต่งนิดแต่งหน่อยก็แก้แค้นนี้เราได้แล้ว
แสบนักนะ
เห็นเป็นไฟแวบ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  กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่